สำบายดีพี่น้อง กินข้าวอีกแล้วพี่น้อง เห็นพ่อใหญ่ยุทธกินแต่ข้าว
อีกแล้วจั่งใด๋เฒ่า จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
คนอีหยังก็เห็นแต่กินแต่ข้าวแท้
แม่นอยู่ มาเบิ่งกันกินแต่ข้าวเนาะ สอนเงินสอนทอง
สด
หืม
สดเลย
มันก็หมดจ้ะ
เอาหมดก็เบิดตัว ที่มึงดูฝีมือไผนะ
เหรอ อุ้ย เอาซ้อนกินพุ่นน่ะ มันบ่แม่น มันบ่ใช่
เอาสด เอาสดเนี่ย เอาเทไว้เฮ็ดหยัง สด
มันบ่ใช่ มันสิหมด
เออ ให้มันหมดโลด น้ำลายแตก
ก๋วยเตี๋ยวหวาน
บักถั่วพู แต่พออยู่แล้วกินผักแล้วก็อิ่มแล้ว
โอ้ เรื่องบ่ไหวเนาะพี่น้อง สิไปค้ำละหมกปะเนี่ย
คำละก้อน กินคำเดียวเท่านั้นแหละอิ่ม
กินคำใหญ่พี่น้อง สิว่าเฮาโปม ไม่ใช่ผักสด ต้องคอยกิน กินคำใหญ่คำปม มีผู้ใดเอิ้นกินข้าวนำดอก แม่นบ่จ๊ะ
เอาบัดอันเฒ่านั่น เขาไปเชิญลาวไปกินพุ้น ว่าบ่มีผู้เอิ้นกินข้าวเนาะพี่น้อง
นี่ดอกกระเจียวพี่น้อง เจียวหอม เนาะ ลูกข่อยใส่
นอนแล้ว
ก็เลย 10 โมงกว่าจิ ใช่ไหม
โมงกว่าแล้ว สิเคิ่งไปแล้ว
โอ้ย เจ้าสิฟ้าวเดินไปใส่นาฬิกานี่นะ ค่ำเลยแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แซ่บบ่เดี๋ยวนี้ คือบ่เว้ากับพี่น้องนี่ คือจั่งกิน แซ่บบ่แซ่บก็คือบ่เว้าแหน่
ก็กินเนาะ มีของหวานพร้อมเด้อ
ลำไยที่ต้นเราเอง
ต้นเอง ผักก็บางอย่างก็ของเราเอง นี่แหละ ตอนนี้บักถั่วกำลังเท้าเคี้ยนะ กำลังเท้าเคี้ยงาม บ่โดน เอา
เป็นหมากลำไยได้อพี่น้อง
แต่ว่าบักเขียบ บักเขียบแมงก็เริ่มเจาะแล้ว จะบ่ได้ไปฉีดยาอยู่ เพี้ย
กินเบ็ดเขามา ได้บักเขียบมาจะใส่
โอ้ เป็นยังไง เป็นนำพันธุ์หรือเป็นนำอุดมสมบูรณ์
ซุปหน่อไม้งุ้มอยู่ คือบ่เอา
บ่เห็น
จัก
โอ้ย คืองุ้มไว้
หน่อไม้มาแต่ไส
คือจาน
บ่ มาแต่ไสมาซุป
คือกินของหวานก่อนเขาเลย เขาเห็นไหม
ได้หน่อไม้มาใส่ มีสวนบ่
ลวกไว้แล้วมาเคี่ยง
เอาละเบิ่ง
ในตู้
โทรหายายก็บ่ติด ติดแต่ก็บ่รับ เอ้า
ต้องเบิ่งเสียงให้เรา ปิดเสียง
เอามาเบิ่งกันนะ โทรศัพท์เจ้ามันมีเสียง คือแม่นบ่ได้ยินกับของ เจ้านี่ดิ
ลางเทื่อเขาเอาไว้พู้นนะ ประเภทอีหยัง
บัดนี้หูก็บ่ดี ก็บ่ได้ยินบัดนี้
ได้ยิน
พี่น้อง แซ่บๆ
แซ่บๆ แซ่บ
ๆ ก็กินบักลำไย ต้นเราเอง ใกล้เบิดแล้วล่ะพี่น้อง
ก็ฮอดยามแล้วเนาะ ก็หมดเป็นตัว เป็นอยู่หมดปีเฮ็ดจั่งใด ระบบ มากินข้าวก่อนพี่น้อง กินข้าวก่อน จั่งสิเบิ่งให้คุณยาย ตอนเป็นหยัง
โทรมาถามซั่นน่ะ ฟืนเจ้า ยังสิได้ไปเอาของเจ้าบ่ ฟืนเจ้าเสีย
อยู่ไส ทาง
อยู่กกขี้เหล็ก
จักเสียบ่เสียดอก ต้องถามยายผู้เราเป็นผู้เมี้ยน
ก็ถามอยู่นี่เด้ ก็เสียจีฮีดนี่แหละ
อันน้อย
อันใหญ่นี่แหละ อันอยู่กลางล่ะ
มันก็เป็นวากๆ ไปนะเพิ่นว่า มันวากเอง
ทางหนึ่งน่ะ มันก็บ่เพียง
บ่เพียงยังเพียง ทาง เห็นอยู่ไปนั่งเฝ้าอยู่หั่น
สิไปเผาจังเฮ็ดสิไปคน
เขาเอาไป
ซุ่มนี่แหละ
คันแม่นเอาใส่ถุงปุ๋ยก็สิสองสามถุงพู้นล่ะ
ผู้หนึ่งก็เคลียร์ทั้งพี่เลย
เอาพี่น้อง ถ้าเรากินเอาไว้ส่ำนี้แล้วก็นั่งถามยายเลี้ยงฟืนเสีย <laughs> ขอบ่มีคนไปอยู่ สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง